อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ไทยผู้หันน้ำเนี่ย
อุ้ย ซี้นสดๆ ครับ
เอ้ย อันนั้นลวกปะเนี่ย ดึงๆ
แม่น บาดแม่เจ้าเฮ็ดตอนใหญ่แท้แม่
บ่ บ่ใหญ่ตัว
บ่ เจ้ามีแข้วยำบ่
ข่อยบ่เฮ็ดตอนใหญ่ตัว
ติ
เออ ใหญ่อยู่อันนี้ข่อยหั่นบ่หมด
โอ้ย สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวนางจะไปลวกเอง บักกะนี่มันก็ดีจะเฮ็ด
กินไก่ย่าง
เอาไปนี่
ครับ มันกินได้เลยบ่นี่อันนี้
โอ้ย อันนี้สุกครับ อันนี้สุก อันนี้สุก
ไอ้ทวนๆ เลย
ไอ้ทวนๆ เลย
เดี๋ยวแม่ล็อกไว้ให้ ตอนนี้ใช่ไหม
เนื้อเสือ
ตอนนี้เราล็อกไว้ให้
เสียกินมัน
ช่อง 67 เขากินจังซี่ล่ะ
กินคือจังไอ้นั่นได้ไหม ไอ้หยัง
ตัว ตัว ตัว
ไอ้หยังก็ฮือ
นั่นแหละ
นุ่ม บ้าวเผา
บ่าวแพ้ว บ่าวเผา
เอาละ กินกับบ่าวอ่ำมา เอามา
เอ้ย แม่ไปกันนะ กินน้ำแน่
กระติกแล้วไปก็ได้ตัว โอ้ย มันนอนดอก
มันบ่แซ่ดิ
กรอบดิ บ่แซ่ก็กินโลด
เอาแม่ ทำยังไงนะ ทำยังไง
เอาแล้ว
อันนี้บ่แม่นเหล้าเด้ครับ
น้ำ
น้ำจันทน์
อะไรอยากนอนไป
ย่างดูแล้วลวกมันสิเตะขวดเพื่อจะน้อยขวดเนี่ยเราห้องน้ำกันอีกละ
ยำแซ่บๆ ให้เบิ่งได้เด้อ ยำแซ่บๆ ให้เบิ่งบ่ ซูมเข้าไปเลยเด้อนี่
งาก้อย 50 บาทเนาะ
เอา 50
โอ้ย ได้ได้แล้วเด็ดเด็ดมันเด็ดเนาะ
โอ้ แซ่บคักแท้ว่ะ
อื้อหือ
โอ้ย ผมเสียดาย ต้องไปนอน เด้อ เสียดายคนเด้
เดี๋ยวนี้เจ้าคือนั่งเบิ่ง
มีน้ำกินบ่เนี่ย
ผมบ่เกลียดนะ
แซ่บคักเลยเนี่ย
เอ้ย
ทำยังไง ทำยังไงนะ
อันนี้บ่แม่นนะกินกับข้าวเนาะ
ให้กินเลย
ปุ๊ดแม่นครับ ปุ๊ดมาถ้ากินกับข้าว
แซ่บนะลูก
อื้อหือ สุดยอดครับ
แซ่บคักเนาะ
พ่อหากินเด้ กินชิ้นกัน
อันพากันเฮ็ดเวียก คนไม่แย่ได้เนี่ย
บ่ใหญ่ดอก
มื้อนี้
โอ้ โทรศัพท์ ไอ้ถือโทรศัพท์
รับเลย
ก้อยเด้อครับ
ไอ้เป็นผู้ถือโทรศัพท์แต่น้องเครียดแล้วนะ
ทำยังไงนะ
ไงเลย
เราช่วงนั้น
น้ำจัน น้ำจัน
จำแบบย่อยมันเลยนี่
เพราะเรา
ปาก
นกเบียร์แล้วเราบ้า
อันนี้ใส่อ่อนนี่นี่
มาแม่แม่ เป็นหยังเป็นหยังมานี่กันด้วย มาหาแม่ด้วยมา
ครับ